ชาวบ้านสันทุ่งใหม่ตำบลสันปูเลยที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครอบครัวนี้ต้องอาศัยโรงจอดรถเป็นพื้นที่พักชั่วคราวไปก่อนนะครับหลังบ้านไม้ชั้นเดียวเสียหายจากเหตุระเบิดภายในบ้านพักของเพื่อนบ้านที่ประกอบกิจการค้าพลุดอกไม้ไฟทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนบาดเจ็บมากกว่า10คนและมีบ้านเสียหายกว่า30หลังเมื่อวันที่24กรกฎาคมที่ผ่านมา นอกจากบ้านจะเสียหายหนักจนต้องรื้อไม้ขายให้กับพ่อค้าในราคาถูกนะครับบ้านอีกหลังก็ได้รับความเสียหายไม่น้อยจนต้องกู้ยืมเงินมาซ่อมแซมเป็นเงินกว่า 20,000 บาท
อยู่ด้วยกัน4คนลูกสอง คน รวมกัน4คน
อยากจะให้เขาช่วยยังไงบ้างครับตรงนี้
ช่วยอย่างไรอ่ะก็อยากจะทำบ้านเนี่ย เรายังไม่มีงบเลย ก็เลยรออยู่อีกก่อนอีกอ่ะ
ไม่ต่างจากผู้ประสบภัยครอบครัวนี้ต้องย้ายมาอาศัยในโรงรถหลังแรงระเบิดทำให้บ้านเสียหายล่าสุดจ่ายค่าซ่อมแซมไปมากกว่า 50,000 บาทขณะที่ผู้ประสบภัยบางส่วนเขายังกังวลกับสารเคมีที่อาจจะตกค้างด้วยครับ
ก็คนที่จะรู้สึกแบบกังวลกลัวก็คือคนที่เปิ้นอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ อย่างย่ายายญาติหลายๆคนที่เปิ้นอยู่ แล้วเปิ้นก็กลัวว่า อาจจะยังมีสารอยู่ในบ้านไหมกลัวมันระเบิดอีกไหมอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันผ่านมาเป็นเดือนแล้วมันก็บ่มีเกิดเหตุขึ้นมาอีกค่ะ
นายกเทศมนตรีตำบลสันปูเลยชี้แจงว่าผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์นี้มีทั้งหมด 38 คนสามารถเบิกจ่ายค่าซ่อมแซมบ้านตามจริงไม่เกินรายละ 49,500 บาทหากเกินกว่านี้จะมีการให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมหลังมีการประกาศให้ชุมชนเป็นพื้นที่ภัยพิบัติและสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเข้ามาเป็นตัวกลางในการช่วยเหลือรวมไปถึงการเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้ประกอบกิจการพลุดอกไม้ไฟโดยพบว่ามีบ้านที่เสียหายหลักแสนจนถึงหลักล้านบาทจำนวน 6 หลัง ต่อจากนี้ครับยังเตรียมทำประชาคมชาวบ้านเพื่อหาทางออกของกิจกรรมที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงด้านต่างๆซึ่งมีอีกกว่า100 แห่งทั้งเรื่องสารเคมีแสงเสียงกลิ่นและความสั่นสะเทือน
อยู่ตรงเนี้ยอยู่ในคิดว่าอยู่ในภาวะความเสี่ยงไหม ถ้าอยู่ในภาวะความเสี่ยงปุ๊บเทศบาลมีหน้าที่ จะ ลด ความกังวลเหล่านั้นลงไปโดยอาจจะเข้าไปควบคุมกิจการเหล่านั้นให้ มีความเสี่ยงน้อยลง ครับ
เหตุพลุระเบิดที่บ้านสันทุ่งใหม่ทำให้จังหวัดเชียงใหม่สั่งให้นายอำเภอทั้ง 25 อำเภอเฝ้าระวังสอดส่องการลักลอบจำหน่ายและตรวจสอบสถานประกอบการพลุดอกไม้ไฟว่าดำเนินการถูกต้องตามระเบียบหรือไม่ซึ่งการขออนุญาตจะขอปีต่อปีเท่านั้น